เพื่อนอันนี้ดิเองวันนี้อยู่เกมรถนะ โอเควันนี้ดิก็จะมาอัดให้เหมือนเดิมนะโอเคก็จะมีคนอื่นที่เป็นต่างชาติมาดูอาทิตย์ด้วยนะก็จะทักทายเขาตอนเริ่มนะแต่ที่เหลือก็เป็นภาษาไทย Thanks for hi everyone thanks for watching please subscribe and follow me โอเค Have fun with my video Namaste Indian friend เคของสูตรหวยรัฐJoJoนะครับชื่อก็อ่านยากนิดนึงแต่ก็ได้ยือก็เขาก็ขอรถสปอร์ตแล้วก็ด่านที่สามนะครับโอเครถสปอร์ตก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนชุดให้เขาให้คนอื่นก่อนมีคนขอมานะ
รีวิวอะไรก็ได้
โอเคครับรีวิวอะไรก็ได้นะครับขอมาแต่ผมไม่รู้จะใส่ชุดอะไรดีเพราะว่าอ๋อนี่แหละชุดที่ผมคุ้นเคยอืมได้แล้วโอเคเรามาเล่นกันเลยรถนี้มันก็จะพิเศษหน่อยนึงนะมันก็จะเร็วมากแล้วก็ดีด้วยแต่ข้อเสียน้ำมันหมดไวนะแล้วก็แบบมันแบบว่าลองดูนะเวลาผมลอยขึ้นสูงมันจะชอบเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันก็อย่างเงี้ยซึ่งเราก็ต้องบังคับมันให้ดีๆอาจจะเป็นมินเมมี่โอเคนะก็ก็ถึงคิวแล้วนะครับก็รอกันด้วยนะเพราะช่วงนี้คลิปมันก็เยอะนะแต่ว่ากลัวว่าคุณผู้เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ชมทั้งหลายจะเบื่อนะก็จะเอาเกมอื่นมาแทรกไม่ใช่เกมอื่นดิด่านอื่นมาแทรกบ้างนะเพราะว่านั่นแหละกลัวว่าจะเบื่อกันเพราะว่ารถมันก็มีจำกัดเนาะพ่อผมก็กำลังหาแบบที่มันเล่นแล้วมันแบบนั่นแหละก็ช่วยกดติดตามให้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบซับด้วยนะครับ Subscribe me you know you know one hundred fifty โอเค <laughs> ก็กดกดติดตามไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบผู้ติดตามนะครับผมจะได้กินไก่เอือตายมาไก่ เค เอฟ ซี นะครับไม่ใช่อะไรเลยก็ไก่ดีแหละไก่ธรรมดาเลยมันอร่อยดีแม่ผมก็ลุ้นให้มันได้ร้อยห้าสิบอยู่นะเพราะแม่ผมก็อยากกิน <laughs> โอเคช่างมันเถอะโอ้ยติดบั๊กไอ้ตรงนี้เยอะจังเลยมันชอบติดติดขัดขัดแปลกๆ อุปกรณ์ถ้าเกิดรถมันช้ายังไงก็ขอโทษด้วยนะเวลาอัดการแข่งขันที่มันต้องใช้รถตัวเองอะ เพราะว่า อุปกรณ์ผมมันไม่พร้อมไง มา อันนั้นไม่มีเบบี้ อาเบนินินชานี แต่บัดสูปอไอเบสกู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  แงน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  แงนแงนแงน แต่บีเดตึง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  โอ้ my god อีกแล้วดิ เเอา ตายเลย เอาใหม่นะครับจะเล่นแบบตั้งใจนะ ดูดูดูมันจะมีบั๊กอันหนึ่งนะที่ทุกคนเห็นตรงหน้าถึง ตึงตึงตึงเนี่ยมันบั๊กแล้วเห็นไหมมันไวขึ้นเห็นไหมมันไวขึ้นเห็นไหม อย่าไปโหลดนะโปรอ่ะซีซีอะไรสักอย่างเนี่ยไม่ก็จีจีอ่ะ คือมันแบบพื้นถนนคือแบบโล่งมากเลย เอ้ยไม่ใช่ก็คือมันก็จะมีพวกอุปสรรคนี่แหละ แต่มันก็จะเป็นทางเรียบๆนะแล้วก็มีอุปสรรค ตอนนั้นผมก็หานะ ตอนนี้ยังไม่เติมนะหลายปีแล้วแหละประมาณหนึ่งปีหนึ่งสองปีนะก็หาไอ้โปรแกรมนี้แหละเพราะอยากได้ตังค์ คือมัน คือซื้อคือซื้อเท่าไหร่ตังค์มันก็เพิ่มอ่ะผมอยากได้แบบนั้นอ่ะแล้วสุดท้ายก็หาไม่เจอผมก็เลยต้องเก็บฟาร์มเงินเอง ช่วงนี้ผมก็จะไม่ได้อัพให้นะโอ้ย stop man จริงดิ อีกแล้วอ่ะ again เจ็ด ไอ พี สถิติวันเดทไม่ใช่แล้ว บุ้นบุ้นบุ้น ตายแล้ว เดี๋ยว รอบนี้นะดูเอาไว้ถ้าเกิดผมตายอีกรอบหนึ่งเกมจะจบ ตึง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  หึใครพูดอะไรอะเมื่อกี้ไม่ได้ยินนะไม่ใช่แหละ ก็คือ ขอมาอีกได้นะแต่ก็จะมีกิจกรรมแทรกหน่อย เพราะว่า โอ้ อะไรเนี่ยติดมาเป็นพันล้านรอบเลยเนี่ยไอ้ตรงนี้เนี่ย มันเอาออกไม่ได้หรือไง ดูดิมันชอบพ่นตรงนี้แล้วมันก็ปรึ๊บไวมาก ดึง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  Two year later เอ้าตายเฉย งงนะ ตติ๊กติ๊กมันนี่ จิกเกอร์จิกเกอร์ มันนี่ จิกเกอร์จิกเกอร์ ดูดิเร็วมากเลย เห็นไอพ่นผมไหม คือมันแบบมันก็เวลไม่เท่าไหร่นะประมาณเวลสอง ไม่ก็เวลหนึ่งเหลือมันพ่นเยอะแค่นั้นเอง มันพ่นทีมันยาวนะเนี่ย ดูดิลองสังเกต อย่า โอ้อีกแล้วอเกนเออ กว่ามันจะไม่เป็นบั๊ก เล่นมาเป็นสิบรอบแหละ ตายสิบครั้ง ด่านนี้มันมีถึงประมาณ ที่คนเขาเล่นได้นะที่จริงด่านนี้ประมาณ พัน พันล้านแปดแสนห้าหมื่น คูณหนึ่งพันล้านนั่นแหละ เราถึงจะไปเส้นชัยก็คือมันไม่มีสิ้นสุด ไอ เอ็น ดี นะครับ Infinity แต่กดผิดไม่รู้ เป็นคนดึงเขาชื่อว่าสิบวายผมไม่แน่ใจว่า เป็นใครนะก็บอกผมด้วยนะ เขาส่งเกมสควิดเกมมาให้ผมนะ เล่นสนุกมากเลย ผมชนะเป็นยี่สิบกว่ารอบแล้ว แต่ตอนเนี้ยคิวเกมรถยังไม่หมดเลยผมว่าจะอัดไอ้สควิดเกมอันนั้นน่ะ แต่ว่าคิวเกมรถยังไม่หมดเลย คือมันอีกบานอะเอาง่ายๆเลย แต่ตอนนี้ก็เริ่มหายไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือประมาณเก้าคนแล้วนะ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ขอเพิ่มมันก็มีสิทธิ์ที่จะได้อัด แต่ว่า ขอมาเถอะครับ เพราะ เพราะ เพราะก็ขอเรื่อยๆก็ดีแล้ว ก็โอเคแล้ว จี จี Gamer นะครับ เขาก็บอกว่า ชื่อกลุ่มก็ไปดูกันได้นะ ผมจำชื่อกลุ่มไม่ได้ขอโทษนะครับ เขาบอกว่าจะสร้างเดือนหนึ่ง โอ้ย ผ่านเฉยเลย เขาบอกจะสร้างประมาณเดือนหนึ่งนะ น่าจะไม่แน่ใจผมก็จะไปเสิร์ชหาก่อนเผื่อมันมีไงผมก็จะได้เข้าเลย แต่กลุ่มตอนนี้พังยับเยินเลยอะเจอคนโหดกว่าปกติอะหลายเท่าเลย สงสัยผมจะแต้มเยอะไป ผมแต้มแค่สองแสนกว่าเองนะ เจอคนเป็นล้านเลยอะตอนเนี้ย ตอนนี้เจอสองล้านมั้งจำไม่ได้แล้ว น่า น่าจะประมาณล้านกว่านี่แหละ เดี๋ยวผมค่อยไปเปิดในตอนที่ผมตายให้ดูนะ ประมาณล้านกว่านี่แหละผมจำไม่ได้แล้ว นานแล้วนะ เดอะคือ นี่เนี่ยทีมนะ นี่ ผมมากสุดนะ สองแสนแปด ส่วนกลุ่มนี้ เอาเฮ้ย เจ็ดล้านนะ ดูดูดู ดูเจ็ดล้าน สองล้าน หนึ่งล้าน หนึ่งล้าน ล้านล้าน เก้าแสน แล้วดูของพวกเรา สองแสนกว่า ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ฝึกไปนะครับ I mo somebody that be gen to What about me What about me นี่คือสรุปรวมนะครับ ว่าผมได้ระยะทางประมาณ สามพันสองร้อยห้าสิบแปด นะครับ ดึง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 ดังโด่งนางนางฟังเพลงเพลละซี่ตืด ดึงดึงดึง ไอมากานาฟลงไอมาตาตาปาตาปาจาเมเจนตึงดึงดึง ไปโดนใครเข้าในเคิงในบ้านไม่ได้ตัวดีๆผักเด็ดสดๆน่ากินไปหมด ปุ่ม ตึงดึงดึงดึงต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 ึงอันนี้ครับผมปวดท้องมากเลยตึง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  มา อีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ย I was somebody in the people can you help me แป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับผมเล่นต่อกันนะ พอดีเดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งอืมแต่ก็เล่นอยู่นะครับ โอเคมาแล้ว แป๊บหนึ่ง โอเคครับผมก็จะเล่นแล้วนะ มาแป๊บหนึ่งครับ ขอธุระ เพื่อ เปิดไฟ นั่ง จดป้ายมา นี่ก็ต่อ เงี้ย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  เงี้ยเงี้ยเงี้ย เงี้ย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 จังหวะนี้นะครับผมก็มาที่เมืองแล้วนะ เป็นเมืองร้างไม่ใช่ละ เมืองมีคนไม่ใช่ละ เมืองมีรถไม่ใช่ละอ่ะถูกแล้วนี่ไงรถ ถ้าเกิดได้ยินเสียงแปลกๆก็ขอโทษด้วยนะครับพอดีไอ้นี่ฟ้ามันผ่านะครับ และฝนก็ตกหนักมาก เสียงเข้าก็ขอโทษด้วยนะ <laughs> ใกล้ฟ้าผ่าผมว่านะ ปูมฟ้าผ่า ฟ้าผ่านะครับเมื่อกี้ จากวัดดีนะครับผมก็ได้มาตรงนี้นะ แล้วก็ เนี่ยหมึกมันแบบสะท้อนแสงแล้วอย่างเท่เลยข้างหลัง ตึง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  เมื่อกี้ฟ้าผ่าอีกรอบหนึ่งก็เปียง แล้วก็เปียงอีกทีหนึ่งนะครับ คือเสียงฟ้าผ่าที่ทุกคนได้ยินนะครับ I don't somebody that feel with you. What about me? What about me? I want me together. But my mom made me at to level. What about me? What about me? What about me to see together? Are we gonna make we pop together? What about me? What about me? กดติดตามไปถึงร้อยห้าสิบครับผมอยากกินไก่ โบลิ่งชอบกินไก่แต่โบลิ่งโอ้โอ้อุปสอตุปสอจริงจริงเนี่ย ตึงตึงตื้อดื้อตื้อตื้อตึงตึงตึงต้องดูนะถ้าเกิดไม่ดูเท่ากับพลาดนะครับเมื่อกี้ คือแบบมันเท่มาก จุดซุปเปอร์สอดตุปสอดตึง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 ตื้อดื้อตึง ติปสอดติปสอดจริงจอดิ ตึงตึงตึง ติปสอดติปสอดติปสอดติแปะก็ปีปีฝอจุเออตุปสอดตุปสอดตุปสอด ตึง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  ตึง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  เป็นนากูเลเจกูนามู ไฟฟ้าตุกาไฮ เป็นนากูเลเจกูนามูไฟ ตาตุกาไฮ เย ฟ้าผ่านะครับแป้งปังปังบุงปังบุงปิงบุงปังบุงปัง I know somebody that you I about me what about me เอือตายฝากลูกเมียเขาด้วยเอือ เอือ โอ้แปดห้า I want somebody that be with you. What about me? What about me? I want we together. Something on the way so forever. What about me? What about me? I be I be I to Baba. Some ya dia e to pingu baba. จูเวเดว้าฮ่าฮ่าฮ่า กะปีปีเวอาอาอาตึงนอบตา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 ตึงตึงตึง I am Saku I am water I am แง่ I am scholar I am ski I am in the sky I am ball I am borrow I'm a baby light baby light can keep show baby light ฝากลูกเมียค่ะด้วย โอเคเพื่อนๆวันนี้ได้ไปแล้ว แล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ไลค์ด้วยครับ Goodbye Bye.